ว้าว
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบอร์สุขุสุคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับซ่องเอี้ยงสาวลาว ชาแนลอีกแล้วพี่น้อง บ้านนี้ก็มาขุดมันพี่น้องมาขุดมันเนี่ยกระแตกกระแตกพี่น้องก็ โอ้ยพี่น้อง
มีเสียง
เสียงเนาะ ก่อนเอิ้นก็ขวดก่อน อืออืออือเฮงเขาหน่อยเนาะ อือ เออ
ออกบอ
ได้หน่อยเดียวนี่
อันนี้อันนี้
นี่เบิ่งสิ
หักเลย
เออ
ว้าว งามงาม
บุใหญ่ปานได้
คุณแม่หำแล้วครับพี่น้อง คุยคุยรักหันแม่
ป้องเนี่ยผม
เออนั่นนั่นแหละ
โอ้มือผลเนาะ
คุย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 นะมันขึ้นหรอก <laughs>
มึงแม่เคยเอียง
นี่เอานี่
คุณแม่ทำไม่ได้น้องเอียงก็ทำได้ ไปเสียมไปเสียละ
เอานี่
กำลังสิว่าว่าผู้ใดเสียมหักแล้วมาก้นมาดึงเอาเด้อวะ
ฮักเป็น
ฮักสองอัน
สิเอามือได้เฮ้ยบาทนี่มันนักนักเถอะเลย หักมัน
อีแม่สิก้นหลายทีนี่บุยานมันอยู่เด้ บุยานเฮ็ดนำบ่ทันเด้
ไปพอได้จ้ะ
เฮ้ย
คนนะมดแถวนี้กัน
พออ่องกันเด้ไม่ไม่เท่าไปไม่เท่าพายาแล้วก็ไป ปัดมืออื่นก็
ไปก็ไปได้เมื่อยปาน
กดมัน
เนาะ
บ่ไปเอียงบ่ไป
เมื่อยปานนี่ได้
เอ้ยยังพาไปแน่
บอกไปเสียเงิน
นอนอยาก
อืมนี่ก็จาน
อยากกดเอากินนี่เลยอยู่เนาะพี่น้อง
กินจะใส่เลยเลยบุฟเฟ่ฮะ
กดได้อยู่บ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย สักมันก็
ว่าอันนั้นเนาะ
ขุดเอาตัวมันหักก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องปองปู่เอ้ย
เอียงใจร้ายพี่น้องเอ้ยบอกสิพาไปกินบุฟเฟ่ก็บอกไป
ใครจะไปใจดีฉันไม่ใช่พระ
พระพระยังใจดี
ฉันไม่ใจร้ายอยู่แล้ว ฉันก็ไม่ได้พูดว่าฉันใจดีเนาะพี่น้อง และฉันก็ไม่เคยได้พูดด้วย นี่ แถวเองแน่ปะ เต้าก้นค่ะ
โอ้
เพื่อก้น เอ้ยนึกว่าตัวก้น ไปให้ทาย
ดึงดึง
โอ้หอนแท้
อืมถ่ายอยู่
กูอยากเข่ากล่องขึ้นมา
อยากมีแห้งหลายๆดิเนาะ
มันขึ้นบอก
ฮะ
คงหักดึง
มันแน่นมันแน่นหมดแล้ว เอาก่อน
ยังยังดึงได้
นี่นะมันมันบ่ดึก
นี่บ่ละไอกิริยา
มันแน่นพ้น
ดึงค่ะตัวนี้บ่วะ
โอ้มึงไงดูเลิกนะ
พุ่นพุ่นนะ พุ่นนะหัวอ่อง
มันระบุขึ้น
ข้างหลังนะ
มันเบิดใหญ่ช่ำนี้บ่ล่ะเนาะ
มันบ่จำนี่มันวะ เราว่าไปสิ
มึงบ่อยากเขากองคือกูบอก
คะแนนปลาอีกเดียวจ้ะ
เอ็มบอก
อืม
อย่าเฮ็ดยังว่าจะมีเสียงกูเลยสิสับมือมึง
ดึงโลดแบบนั้น เชื่อเองนี่บ่ต้องขุดดึงเอาโลด
เอาเอาไปดีกว่า
เฮ็ด
ดึงอันว่าทางนอนมันหั่น มันซื้อไปทางใดเลยดึงทางนั้นหั่น ได้เลยล่ะ
บ่เห็นหัวถั่วตัวนี้
มันเล็ก
มันอยู่เลิกเลย
ดึกมันบ่ขึ้น
เลี้ยได้ตัวนี้กะ
บ่ได้มันยี่ลอกมันยาวโพด
เออน้อยให้เป็นว่างอยู่ตัวนี้กะ
โอ้ยเพิ่นบ่เบิ่งมันน้อยโพด อืม
ยังไงเพิ่นอยากเบิ่งเนาะ
อืม
เอาเมื่อเร็วรถหนึ่ง
โอ้ท้องฟ้ามืดขนาด
โอ้โคตรหลุด ฮะ บ่เนาะ
บริหาร
โอ้ใหญ่เนาะพี่น้องบ่ได้ใส่หยังเลยนี่ธรรมชาติ
มันนี่คืออะไรวะพี่น้อง
คืออะไร คือหำบ่
คือของผู้ชาย
แอด
ใครเคยเห็นอาจจะรู้นะ
ฉันไม่เคยเห็น
โอ้เอาใส่กระตาเอามาตัวนั้นสิตัดนี่ ที่นี่บูจักเงาบูจักหา
แม่ยังสองอันนี่ก้อนให้แล้วคนนั้น
นี่เอียงดึงมานี่ คนอยู่แล้ว
ใช่แน่ยุ่งเบกะ
แม่เธออยู่เตอเธอเอานี่
ตัวเองละโกนดึงมือก็หัน
แม่นสิบ่
อือ แล้วเองว่ามาดึงให้มันเบิดแม่ดิ เออนางอันนี้
มันไม่ได้เนาะ
นี่
นี่เสียงพูดเนาะ
เองกดมันคมคากได้
มันบุคักแล้วเนี่ย
โคตรแม่วะ
โบ
บ้า
ยังหน่อยอยู่
นี่
ยังน้อยอยู่เนาะ
เฮ็ดอันนี้ ที่ทบ
แถวนี่ปะไว้ก่อนแถวนี่เอา พักแถวนี่
คือละผ้าที่พี่ละขึ้น
อืมมันง่ายแล้วแถวนี้
เพราะว่า อันนี้เป็นยังมันจะไงย้อนว่ามันมีขี้งัวใส่นี่เดี๋ยวนึงนี่
งามเนาะ
แล้วมันงาม
ง่าย
แล้วมันใหญ่ไว้
เดี๋ยวจ้ะ
คนขึ้นมาตรงนี้ มาตกแต่หัวแล้วได้แม่แล้วบัดนี้มันโคมลง
เข้าใจง่ายกับใจง่ายเข้าตัวโอ้ย
อ๋อมึงแน่มันนี่สมบัติ คือว่าเอาบนเร็วยังเพิ่นวะ
มันหักงัวมันหัก
มันบ่อึดเตติงไป เอามาให้ไม่เท้าได้ไหมคุณ
เต็หัวมัน
คุณเอาไปไม่ถาวพันไหมนี่
ไป
ผูกขับรถไปไปขายเบิ่งแล้วรู้ละพัน ไม่ได้จะแค่ เลยแค่
ยังเคยเมียบ
ปกติบ่
ฟ้า
โอ้เสียบ คนไปนะคนไปคนไปไม่เถา โอ้นี่กะ มัน คนไปนะแม่
กันป้าปีหน้าจะว่าสิใหญ่เนาะ
คือกันแหละ
บ่ใหญ่
ไงอยู่ดอก
มึงแน่ไปเบิ่งแน่แม่ไปกดเบิ่งทั้งอาหารมันเน่า
เน่า
อือ
น้ำท่วมฝนตกใช่ไรน้ำ
หมดยามฝนกะมันก็เน่ามันก็เปื่อย
พี่ มาก้นแถวพี่มันมันใหญ่มันสูง
กลแถวเทิง
ลองมันก็ว่า
นี่ลำมัน
ดึงมาแนวนี้ อือดึงแนวนี้แหละ
มันก็ใหญ่แล้วคงลำมันใหญ่
นี่
เออ
โอ้
หาคนบอก ก้นเอาแต่แถวมันใหญ่นี่แหละเอ้ย แถวลุ่มนั้นยังอ่อนอยู่ เออ ตัวนี้แล้วมันใหญ่มันงามบอก โอ้ยน้อง
อย่าดึงไปได้นานตัว
โอ้ยมาขึ้นพี่น้อง
เอ้ามันสิขึ้นแล้วพัด
มาขึ้นกันนะเอาที่
เอามือเฮ็ดหลุดได้บ่แม่นระบบงัดเนาะ
อืม
นี่ ขึ้นอยู่
มันบ่ขึ้น บ่ขึ้นนะ
นัดก็สิขึ้นแล้ว
เออ
นี่ <laughs> ระวังมันตดเจ็บก้น สิบอก บ่ได้
บ่ได้ หมดปัญญา ในน้าอย่าขุดไปยกยกเยกๆนะ
ป๊า ดอีนี่น่าหัน
เอาเป็นแถวลงมาดิ
บ่บ่นี่แถวนี่มันเบิดนี่
นี่ไปฮะ
แถวน้ำหมูนี่มันเบิดนี่ เฮ้ย น้อง
เอาแถวด้วย เอาลัดเอาน้ำหมูแบบตู้แต่งแถวใหม่ดุดนะ
ไปเบา บ่ได้เบา เนาะ